ครับผมนี่3ตัว
ตัวเนี้ยชื่อมะม่วง เห็นไหมตูดมันจะงอ
มะม่วงมะม่วง โอ้โหหาข้าวกิน
ตูดมันงอ
ขอข้าวใหญ่เลยโอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี หนูรอก่อนลูก นะฮะ
จ้า โตขึ้นเยอะเลยจ้าแม่ลืมซื้อข้าวมาให้อะดิ
ไป
พี่ไอ้พวกหนูตั้งชื่อจำชื่อมาได้แล้ว
อ้าวทำไมไก่ตัวนี้อ่อน แม่ลืมซื้ออาหารมาให้
มะม่วง มะม่วง
อะไรมะม่วง
มาเนี่ยตัวนี้มะม่วง
นี่มะม่วงตัวใหญ่สุด ตูดมันงอ
สวัสดีครับผมนะฮะ
ตัวนี้ชื่อมะยมตัวนั้น
วันนี้ก็นะครับ พามาดูลูกห่านนะครับพอดีไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนแรกๆที่เขาออกเนาะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันครับผมนี่3ตัว
ตัวเนี้ยชื่อมะม่วง เห็นไหมตูดมันจะงอ
มะม่วงมะม่วง โอ้โหหาข้าวกิน
ตูดมันงอ
ขอข้าวใหญ่เลยโอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี หนูรอก่อนลูก
เองอะเป็นเด็กประถมของ
ไม่รู้ตัวไหนมะม่วงมะเม่งอะไรเลยเนี่ย
นั่นน่ะมะม่วงอะตูดมันจะงออยู่ตัวเดียว
ตัวผู้มั้งเนี่ยตัวนี้
เหมือนว่านะตัวมันใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ใช่
แล้วตัวเล็กสุดอะคือมะยม
โตไวมากอันนี้อายุเท่าไหร่
นี่ก็พี่เพ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 19
วันนี้วันที่เท่าไหร่ ก็เดือนหนึ่งกับ1 วัน มันออกวันที่ 18เดือนที่แล้ว
เดือนหนึ่งกับหนึ่งวัน อ๋อ ตอนนี้อายุ1 เดือนกับ1 วันครับดูครับตัวเบลอเลยนะฮะ
ขยับปีกขยับปีก
มี3ตัวนะครับ ตามจริงมันมีไข่ทั้งหมด
ทั้งหมด
6-7 ฟองไหม7 ฟองโดยประมาณ
ใช่ ไม่มีใครได้นับจริงๆหรอกแต่
นะฮะ ก็คือแต่ประมาณ7ฟองนะครับแล้วทีนี้ก็คือว่า เจอไข่ที่ว่าโดนห่านกินไป2ฟองได้ไหม2ฟองครับฟองหนึ่งจะมีเชื้อส่วนฟองอีกฟองหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับ หรือมีเชื้อทั้ง2ฟองเราก็ไม่รู้
โดนโอเลี้ยงกัดเมื่อวาน ปีกหักเลย หักแบบกระดูกแทงเนื้อออกมาเลย ดูดิ หนูคิดว่ามันจะไม่รอดแล้วดีวันนี้มาเห็นยังเดินอยู่เนี่ยกระดูกแทงออกมาเลย
ทำไมโอเลี้ยงถึงกัดอ่ะ
มันห่วงอะไรไม่รู้มันไล่กัดไอ้นี่กิ้งกุ๊ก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 
ไม่กลัวมันเป็นไรหรอ
ขนติดปากเลยอ่ะมันโดนดูดิขนหลุดเลยตอนแรกไม่คิดว่าแขนมันจะใหญ่
จะบินไม่ได้แล้ว บินไม่ได้แล้วปีก ไปทำมันทำไมอ่ะ
ให้มาเล่นน้ำ
แต่มันไม่เล่นนะเรายังไม่ได้ฝึกมัน นะ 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 ไอ้นี่ก็รอกินเหมือนกัน
ปล่อยมันปล่อยมัน อย่าไปยุ่งกับมัน มันไม่เล่นมันก็ไม่เล่นเดี๋ยวมันเล่นของมันเอง
ข้าวเปลือกมันกินไหมว่าตัวแค่นี้
ยังหรอกยังกินไม่ได้ มันก็กินได้แหละแต่ยังไม่อยากให้มันกินเดี๋ยวมันจะมีปัญหาที่หลังเพราะว่ามันยังเด็กอยู่
แล้ว ไปเอาอาหารแม่มันหน่อย
แล้ว
ไปเอาอาหารแม่มันหน่อย
แต่เขาชอบกินหญ้า
สักหน่อยนึง
อาหารแม่ไม่มี
โตแล้วครับแป๊บเดียวฮะ1 เดือน
มีแต่ข้าว
ก็ชุดนี้ยังไม่ได้แบ่งขายนะครับ ก็ไม่ได้แบ่งให้ขายเลย <laughs> นะครับ เพราะว่านี่ตั้งแต่ผมเลี้ยงห่านมา2ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็2ปีนะครับ2ปี2ปีกว่าไหมเนาะ2ปีกว่าได้ไหม กว่านะ
ใช่อันเนี้ย2 ปีกว่า
เพิ่งได้ลูกห่านชุดแรกนะครับ เนี่ย นี่นะครับ
ก็ปีแรกของอันนู้นเราก็หาซื้อตัวเมียมาเลยตัวเมียก็ไข่เลยแต่ไม่ได้ลูก
ใช่
ปีที่2เนี่ยปีเนี้ยปีที่2
แต่อันนี้คืออยากได้ตัวเมียเพิ่มนะ เพราะว่า มันมีตัวผู้2ตัวครับ ตัวที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะเนาะ
แต่อันเนี้ยมีตัวเมีย
แต่นี่ผมว่ามันน่าจะมีตัวเมียตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวผู้2ตัว <laughs> ดูมันมีตัวใหญ่2ตัวนะครับ
แต่มันโตเร็วมากเลย
แต่ที่เราเคยจับที่หนูจับดูมันเป็นไงตัวผู้
นี่เดี๋ยวหนูจับให้ดู
ตัวผู้ตัวเมีย
หนูจับดูว่าตัวเมีย
มา เดี๋ยวเราจะมาดูเพศกัน
เอามะม่วงเนาะ
นะครับ เอาได้หมดอะทุกมะม่วงมะเม่ง อย่าวิ่งจับดิ มันก็กลัวดิ
มาเร็ว แม่ดูแป๊บเดียวดูแป๊บเดียวดูแป๊บเดียว
โอ้ โอ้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 มา
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
วันนี้เราก็มาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ มา เรามาดูกันสิว่าเพศเขาเป็นอะไร
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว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 ดูหน่อยดูหน่อย
ไหนดูตรงไหน
ตูดมัน
ขนมันฟูมากกว่าเดิมอีก
ใช่
ฟูจิเป่งเลย
อยู่ตรงไหนอะ
หาไม่เจอ
ตูดมัน <laughs>
อ๋อ อะไรแล้วลูก แป๊บหนึ่ง
มันก็ดูดีว่าจะทำอะไรมันนี่
กล้องไม่โฟกัสเลย
นี่
อ่ะ
เนี่ย
ดูดิ
เนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวผู้
ถ้าอย่างนี้คือตัวผู้
ก็เขาบอกว่ามันจะมีอันนี้ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมมันจะมีอันนี้ขึ้นมาเห็นปะ
แล้วตัวเมีย โอ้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  หนูอยู่นี่ก่อน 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 ไป ปล่อยปล่อยปล่อยพอแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่ดูแป๊บเดียวแม่ดูแป๊บเดียว
ดูแป๊บเดียว ดูแป๊บเดียว
แม่ดูแป๊บเดียว ดูเฉยๆดูเฉยๆนี่ เนี่ยมันไม่มีเห็นไหม
ไม่มีอะไร
มันไม่มีอะมันจะเป็นไตขึ้นมาเมื่อกี้เห็นปะ หนูคิดว่ามันดูอย่างนั้นนะแต่เขาก็ให้ดูแบบนี้แหละเขาให้ดูจากตรงนี้มัน เดี๋ยวลูกแม่กลับให้แม่กลับให้
โอ้
ขืนใจขืนใจ
แล้วตัวไหน
ขัดใจ
คิดว่านะทีนี้เราลองมาดูตอนเขาโตว่าเขาจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวผู้เขาจะตัวใหญ่กว่า
ยัง เฮ้ยพี่ออยแต่ว่าไอ้สองตัวมันใหญ่กว่านี่นะ
อาจจะเป็น ตัวเมีย2ตัวหรือเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งนะฮะชุดนี้
ก็เมื่อกี้พี่ออยดูตัวที่เล็กที่สุดกับตัวที่ใหญ่ที่สุด
แต่ว่าตัวใหญ่มันมีสองตัว
ก็เดี๋ยว
แต่มันใหญ่สองตัว
อาจจะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะก็คือผมจะเอาตัวเมียมาเพิ่มนะครับ ก็คือว่า ตัวเมียมาเพิ่มเพราะถ้าตัวผู้มีเพิ่มมาอีกตัวเงี้ยตัวเมียมีแค่3ตัวนะฮะเราก็ต้องหาตัวเมียมาเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวทำร้าวแยกให้นะครับแล้วให้เขาอยู่โซนของเขาไปเลย นะครับเราจะไม่ปล่อยเขาอย่างนี้นะฮะ หรืออาจจะปล่อยนะครับแต่ต้องทำที่ให้มันเรียบร้อยกว่านี้นะครับพอดีที่ของผมยังไม่ได้เรียบร้อยนะฮะมันยังไม่มีรั้วด้วย นะครับเพราะว่าเวลาเขาทำนาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะออกไปที่นาเขาไปกินข้าวเขาอะไรเนี่ยนะฮะ ก็ต้องป้องกันเรื่องนั้นด้วยนะครับ
เฉาอื่นเนี่ย
แต่เขาขยันกินหญ้านะพ่อแม่เขาก็กินหญ้าอยู่ทางนู้น
เก่งมาก
นะฮะ อันนี้ก็เป็นไก่ไข่นะครับที่เราไปอบรมแล้วก็ได้มานะฮะ ไปร่วมเป็นไอ้นี่
ยังมีชีวิตอยู่
<laughs> พอดีเมื่อวานโดนหมากัดเนาะโอ้เจ็บเลยนะครับปีกหักเลยนะครับนะฮะนี่ครับ
ปีกหัก หักเลยจริงๆ
กระดูกออกมาเลยฮะ นี่ครับ สงสารนะฮะ แต่ดีเขายังรอดนะฮะก็ไม่เป็นไร พอดีหมาที่บ้านเขาขี้ห่วงครับก็คือเหมือนขี้อิจฉานะฮะอะไรก็ไม่รู้ครับขี้ห่วงขี้อิจฉาหลายอย่าง
ห่วงเจ้าของมันนะ
ห่วงเจ้าของด้วยอะไรด้วย ถ้าเหมือนเราเล่นกับไก่มากเนี่ยเขาก็จะห่วงเขาจะคอย เขม่นไก่เขาก็จะกัดไก่
ใช่แล้วไก่เชื่องไง
ก็เลย ตอนนี้ก็คือ มีโปรเจกต์ก็คือว่ายังไม่ทำอะไรก่อนครับช่วงนี้แล้งมากนะฮะ แล้งแบบ ต้องเอาน้ำประปานะครับผมต้องต่อนะครับ
ไปดูต้นไม้ที่หนูปลูก
เดิ นท่อน้ำประปานะครับใช้น้ำประปารดน้ำผักอยู่นะครับตอนนี้ คือเราจะ ไม่ปลูกอะไรก่อนนะครับตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรที่แบบนึกออกแล้วอยากทำให้เพื่อนๆได้ดู นอกจากพวกทำปุ๋ยนะฮะทำปุ๋ยก็คือทำได้นะครับแต่ก็คือพอทำแล้วมันไม่มีต้นไม้ <laughs> ไม่มีต้นไม้ให้ฉีดลองอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะเพื่อนๆมีไอเดียหรือว่ามีอะไรที่แบบสนใจและอยากให้ผมทำให้ดูก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะว่าจะให้ผมทำอะไร นะครับ ผมถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูกบ้างนะครับบางส่วน นะฮะ ก็คือเพาะต้นไม้ที่แบบทนแล้งนะครับ แต่ก็บางต้นบางอย่างก็ไม่ได้ทนแล้งมากก็คือเหมือนพริกอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ทนแล้งมากนะครับ พอดีเนี่ยมีห่าน พ่อแม่ห่านเขามาจิกกินครับ มาจิกถอนต้นเลยไม่ได้กินนะฮะคือจิกปุ๊บแล้วดึงนะครับถอนต้นเลยนู่นร้องแล้วได้ยินเสียงผมมาแล้วครับ ร้องแล้ว <laughs> ก็คือหลักๆก็จะเป็นพวกกระเจี๊ยบนะครับมีกระเจี๊ยบมะเขือนะฮะแต่นี่คือมันเกิดปัญหาตรงที่ว่ามันแล้งจัดนะครับแล้งจัดแล้งมากๆเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยเดินท่อประปาไว้ตรงกลางเลยนะ แล้วก็ใช้สายยางลากรถอยู่ นะครับ แบบนี้ นะฮะ นี่เลย นะครับเดินท่อประปามาครับแบบชั่วคราวก่อนนะครับเพราะว่า เราลงมือปลูกไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็คือเราเพาะไว้แล้วนะครับแล้วเราก็ทำท่าจะปลูกแล้วทีนี้ มันเกิดวิกฤตการณ์แล้งมากครับชลประทานประกาศว่าเขายังไม่จ่ายน้ำมาให้นะครับคือยังไม่ปล่อยน้ำให้ใช้นะครับก็คือต้องเลยเมษาไปแล้วนะครับ เลยเมษามีนานะครับมีนาเมษาพฤษภา น่าจะประมาณพฤษภาหรือมิถุนาครับถึงจะมีน้ำนะครับ แต่ก็อาจจะปล่อยไม่มากนะครับ ปล่อยไม่มากนะครับ ก็เลยต้องไอ้นี่ครับ ใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะ สิ้นเปลืองนิดนึงแต่ก็ต้องประทังชีวิตต้นไม้เราไปก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆท่านใดอยู่แถวไหนแล้วแล้งกันบ้างนะครับเจอวิกฤตเดียวกันก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะ นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็พามาอัปเดตนะครับนิดๆหน่อยๆเนาะก็คือมีลูกห่านนะครับมีลูกห่านฟักออกมาแล้ว แล้วก็เนี่ยครับ บรรดาสรรพสัตว์ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเป็ดบาร์เบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำโปรเจกต์เพาะเป็ดบาร์เบอรี่นะครับ แล้วก็ทำโปรเจกต์ห่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเรื่องเป็ดไข่ค่อยกลับมาทำอีกทีหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวรอมันเซตตัวแล้วลงตัวได้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาทำใหม่นะครับ อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมก็หากเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ